พ่อแม่ทุกคนรักลูก หวังดีกับลูก ไม่มีใครคิดร้ายต่อลูกเลยค่ะ แต่กลับเผลอทำร้ายหัวใจลูกทุกวัน โดยไม่รู้ตัวด้วยสิ่งนี้ ถ้าคุณอยากรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร และทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ฟังคลิปนี้จนจบนะคะ เอวาจะเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟัง นิทานเรื่องตะปู เรื่องก็มีอยู่ว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่งมีนิสัยใจร้อน โกรธ โมโหง่าย ชอบพูดไม่ระวัง และมักต่อว่าคนอื่นแรงๆ แม่เขาเห็นก็เลยอยากสอนลูกค่ะ บอกลูกว่าถ้าวันนี้ลูกด่าใคร ตำหนิใคร หรือพูดจาไม่ไพเราะกับใคร ให้เอาตะปูไปตอกที่รั้วบ้าน1ตัว โดยความที่เขาก็พูดจาแรงๆอย่างนั้นเป็นปกติอยู่แล้ว ตะปูตัวแล้วตัวเล่าก็นำไปตอกลงบนรั้วบ้าน เย็นวันนั้นปรากฏว่าตะปูเนี่ยตอกอยู่ที่รั้วบ้านเต็มเกือบทั้งแผงเลย แม่เขาเห็นดังนั้นก็เลยบอกลูกว่า ต่อจากนี้ถ้าลูกกำลังจะด่าใคร แล้วฉุกคิดได้ หยุดปากทัน ไม่ต่อว่าเขา หรือว่าลูกพูดนิ่มขึ้น พูดจาดีขึ้น พูดชื่นชมคนได้มากขึ้น ให้ลูกไปถอนตะปูที่รั้วมา1ตัว หลังจากนั้นลูกก็ตั้งใจควบคุมวาจา พูดไพเราะขึ้น พูดดีขึ้น ด่าน้อยลง ทุกครั้งที่ทำได้ เขาก็ค่อยๆถอนตะปูออกมาได้ ทีละตัว ทีละตัว จนตะปูเหล่านั้นก็ถอนออกจากรั้วบ้านจนหมด เด็กน้อยดีใจมากค่ะ ดีใจว่าตัวเองทำได้แล้ว รีบจูงมือแม่ไปดู แต่ความพีคมันอยู่ตรงนี้ค่ะ แม่ถามว่าเห็นอะไรไหมลูก ลูกตอบว่าเห็นครับ เห็นรอยตะปู ใช่แล้วลูก ทุกครั้งที่ด่าใคร ตำหนิใคร หรือพูดจาแรงๆออกไป ก็เหมือนกับเราได้ตอกตะปูเข้าไปแล้ว ในหัวใจคน ทำให้เขาเจ็บใจ ทำให้เขาปวดใจ พอตอกไปแล้ว ถึงแม้จะถอนออกมา พอด่าไปแล้ว ถึงแม้จะพูดขอโทษก็ตาม แต่สิ่งที่หลงเหลืออยู่ในใจดวงนั้นก็คือ รอยตะปู และรอยที่เกิดขึ้นในใจนั้น จะคงอยู่อย่างนั้นตลอดไป ยากจะแก้ไขให้กลับมาดีได้ดังเดิม นิทานเรื่องตะปูนี้สอนให้เรารู้ถึงความสำคัญของคำพูดค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำที่พ่อแม่พูดกับลูก คำพูดของพ่อแม่สำคัญต่อลูกมากค่ะ คำพูดของพ่อแม่ มีพลัง มีอำนาจ มีอิทธิพลต่อชีวิตลูก คำพูดของพ่อแม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตและอนาคตของลูก ถ้าพ่อแม่ใช้เป็น ใช้คำพูดดีๆ ใช้ในทางสร้างสรรค์ คำพูดเหล่านั้นก็จะตรงเข้าไปสนับสนุนลูก แบบที่ไม่มีใครในโลกนี้จะมาทำเทียบได้ แต่ในทางตรงกันข้ามค่ะ ถ้าพ่อแม่ไม่รู้ ไม่เข้าใจ และใช้ไม่เป็น พูดแต่คำลบๆ คำดุด่า ตำหนิ ด้วยอารมณ์โกรธโมโหรุนแรง หรือพูดประชดประชัน ขู่เข็น ล้อเลียน ทำให้เกิดปมด้อย คำเหล่านั้นก็จะเปรียบเสมือนกับตะปูที่ฝังเข้าไปในใจ แล้วลองคิดดูนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราได้ตอกตะปูเข้าไปในใจลูก กี่ตัวแล้ว โดยไม่ทันรู้ตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาหน้าสิ่วหน้าขวานนะคะ ถ้าไม่เคยฝึกไว้ก่อน ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ทันแน่นอนค่ะ ถึงจะมาขอโทษลูกทีหลัง ถึงจะมากอดลูกทีหลัง แต่ตะปูที่ตอกลงไปแล้ว ยังไงก็ยังคงหลงเหลือรอย แล้วรอยตะปูนั้นน่ะจะเป็นแผลในใจค่ะ และจะฝังใจไปตลอดกาล ถ้าที่ผ่านมาเคยผิดพลาดไปแล้ว ให้อภัยตัวเอง แล้วเริ่มต้นใหม่ค่ะ เอวาเข้าใจคุณค่ะ เอวาก็เคยเป็นนักตอกตะปูมาก่อน รู้ดีค่ะ ว่าคุณปวดใจแค่ไหน เพราะลูกคือคนที่เรารักแล้วก็หวังดีที่สุดค่ะ อยากให้ได้และเป็นในสิ่งที่ดีที่สุด ไม่มีใครคิดร้ายต่อลูกเลยแม้แต่น้อย ที่ผ่านมาเราไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะ ไม่ได้ตั้งใจเลย เราแก้อดีตไม่ได้ แต่เราสร้างอนาคตได้ค่ะ และสิ่งที่ง่ายก็คือ เราทำได้ตั้งแต่ตอนนี้ เราเปลี่ยนคำที่พูดกับลูกให้ดีขึ้นได้ ตั้งแต่วันนี้ เราใช้คำพูดให้มีคุณภาพมากขึ้นได้ ตั้งแต่วินาทีนี้ เพื่อให้คำพูดของพ่อแม่ ตรงเข้าไปยกระดับจิตใจลูก ไม่ใช่ตอกตะปูทำร้ายใจกันอีกต่อไป คำพูดของพ่อแม่สร้างลูกให้เป็นเลิศได้ค่ะ คำพูดของพ่อแม่สร้างอนาคตดีๆ ให้ลูกได้ และเคล็ดลับเหล่านั้นอยู่ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ เอวา จิตสุทธิภากร สวัสดีค่ะ สนใจสั่งหนังสือ แคปหน้าจอนี้แล้วทักมาที่ Line @krueva หรือทัก inbox ของเพจนี้มาก็ได้ค่ะ พิมพ์บอกทีมงานว่าเล่มแดง